หลังเวทีสิเป็นจั่งใดสิขี้ตมหรือว่าอีหยังก็สร้างหรือว่าสิมีเรื่องส่วนตัวที่มันทุกอกทุกใจอิหยังก็สร้างออกหน้าเวทีต้องยิ้ม อย่างเดียว <laughs> ให้ความสุขกับพี่น้องที่มาชมอย่างเดียว เป็นหมอลำมาตั้งแต่พ.ศ. 40 20 กว่าปีล่ะ ตอนนี้แม่ สังกัดอยู่ที่หมอลำอีสานนครศิลป์เนาะก็เป็นตัวแม่ เรียกตามภาษาแบบ หมอลำกับแม่พญา สมัยยังบ่ทันได้เข้าวงการก็เฮ็ดงานโรงงาน แบบว่า รายได้มันก็บ่ปานใดมันก็พอได้เลี้ยงชีพ ไปวันๆจังซี่นะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ด้วยใจฮักนำ ด้วยใจฮักทางนี้แต่สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ ไปโรงเรียนนี่คันมีวิชาร้องเพลงนี่แม่สิเสนอหน้าออกไปร้องอยู่นะ <laughs> หน้าห้องประจำเพราะว่ามักร้องมักรำมาแต่ใดจ้ะ สมัยแต่กี้แม่บ่มีบ้านอยู่เด้ แม่บ่มีบ้านอยู่ไปขอบ้านไปขออาศัยอยู่นำพี่ชาย เริ่มเข้าวงการหมอลำก็เริ่มได้สร้างบ้าน ได้ซื้อที่ ก็ได้ส่งลูกเรียนจังซี่นะก็เฮ็ดให้ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น แม่สมมติว่าแม่ได้ทิปมา500จังซี่แม่นบ่แม่ก็สิแบ่งเก็บ200อีก200นี่ซื้ออยู่ซื้อกิน อีก100นี่เอาไว้สำหรับเที่ยหาเที่ยฉุกเฉินในจำนวน500นี่สิเก็บละ2สมมุติว่าได้มา หาจังซี่นะ ก็สิบริหารแบบนี้สมมติว่าได้200ก็สิเก็บ100กิน100ค่าโตนี่สิบ่เบิกเลย จ้ะเฮาก็พยายามเก็บของเฮาอ่ะ เก็บของเฮาบริหารเงินของเฮาให้มันเป็นนะ บอกง่ายคือบ่มีส่วนใดมา support ในส่วนนี้แหมคือเฮา support เจ้าของเองคือทำงานก็ได้เงิน หยุดงานก็คือบ่ได้เงินสวัสดิการจากภาครัฐมาซอยบ่มีใน อาชีพศิลปินบ่มีโควิด2ปีที่ผ่านมาก็คือหมู่แม่หยุดก็คือหยุดไปเลยบ่มีได้รับอีหยังเลย ช่วงนั้นคือช็อต ช่วงนั้นคือแม่ช็อตเลยก็เลยแบบขายหมูแดดเดียวแน่ เนื้อแดดเดียวแน่ขายลาบขายก้อยอยู่บ้านแน่สินะ ก็พักหนี้รถด้วยพยายามประคับประคองให้มันอยู่ได้ให้มันผ่านมาได้สินะก็ผ่านมาได้ ศิลปินทุกคนก็พยายามประคับประคองเจ้าของ อยากเข้ามาวงการหมอลำนี่ต้องอันดับแรกก็คือต้องมีใจรัก ใจรักอีหลีใจรักในอาชีพนี่เพราะว่ามันมีทั้งความ สุข ความสบายแล้วก็ความบ่สบายอยู่ในร่วมกัน แม่นสิบ่สบายอยู่หลังเวทีหรือว่ามันสิเหตุการณ์สถานการณ์แบบใดก็ช่างเฮาออกหน้าเวทีเฮาต้องเป๊ะ เฮาต้องเป๊ะตลอดไม่ว่าเป็นงานล้อมผ้างานวิกหรือว่าจะเป็นงานเจ้าภาพเฮาก็ต้องเป๊ะเฮาต้องเต็มที่กับการทำงานจ้ะ หลังเวทีสิเป็นจั่งใดสิขี้ตมหรือว่าอีหยังก็ช่างหรือว่าสิมีเรื่องส่วนตัวที่มันทุกข์อกทุกข์ใจอิหยังก็ช่างออกหน้าเวทีต้องยิ้ม อย่างเดียว <laughs> ให้ความสุขกับพี่น้องที่มาชมอย่างเดียว เพราะว่าเพิ่นซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งเฮาหรือว่าเพิ่นสละเวลาอันมีค่าเวลาหลับเวลานอนมาเบิ่งเฮาเพิ่นก็อยากเห็นแบบ ความบันเทิงความม่วนแม่นบ่เฮาก็ต้องออกไปเฮาก็ต้องให้ความม่วนความซื่นเพิ่นอย่างเต็มที่ที่สุด